หมาน
ฉันฉันไปลงนนท์ฉันก็ได้นั่งได้นั่งเบอร์สิบเอ็ด
บ่
มานี่ก็ได้นั่งเบอร์สิบเอ็ดอีก
ก็ได้ จ้าโอ้
พรุ่งนี้ระวังเด้อหนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งเนาะคายอ้อ
หวยลาว หวยลาว ซีไปเบิ้งได้เจอเมื่อคืนนี้กับเลขซี เออ มานี่ซีหนึ่งเนี่ย
อ่า โอ
แป้ลกเนาะ สามรอบเลย จ้า สามรอบ แกแกอยู่
ท่านผอ ที่พากันเมื่อเหรอเด้ท่านผออยู่นี่อีกถึงไหนตอนไหน
ฮะ เดี๋ยวผม
จะกลับเลยไหม
อยู่ผมบ้านผมอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อ๋อโอเคงั้นก็อยู่ตรงนี้แหละ
อืมอืม
เฝ้าอยู่นี่ อันเด็กเขาแจกอยู่
จะกลับแล้วเหรอ
ฉายรอบ ว่าจะกลับแต่โอ้ยเนี่ยไอ้เง่าก็อยู่นี่นี่ไทยไอ้เง่าก็ได้นี่ไอ้เง่าไอ้เง่า ไอ้ยาว ก็ไม่น้องกลับมือนี้บอกนี่ไปโคราช
น่าจะไปเดินทางคืนนี้นะ
น้องจะกลับวันนี้เนาะ
ไปหาห้องน้ำไปตรงนี้จะเจอภาพดาราอยู่
จะพอ
ไอ้ยาวเราก็มานะคะไอ้ยาวมาเพิ่งเห็นไอ้ยาว มีภูผาก็ขึ้นมานำภูแกน อ๋อส่งได้กี่คลิปวันนี้ เน็ตไม่ไปส่งไม่ได้เราต้องกลับไปส่งที่บ้าน
ไม่กี่คลิปแล้ว ผมที่ผมไม่ได้ถ่ายเยอะ ที่ก็พอ
พอแล้วใช่ไหม
อ๋อ น้องน้องตัวเล็กจะขอสติกเกอร์ครับ
ได้กี่คลิป
ไลฟ์อย่างเดียว
ไลฟ์สดอย่างเดียว เอาทำไม
เดี๋ยวเข้าไปลง ถ่ายข้างในเดี๋ยวเข้าไปตัดเอา
ก็ไปตัดต่อดี นะ
คุณมาดึกเลย
ทุกคนในครอบครัว
อันไหนอันไหน คุณมาดึกเลย
สติกเกอร์
ความเป็นคุณน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเนอะ น่ารักนะน่ารักนะพ่อขอดิพ่อขอกับน้องแล้วตารักให้หนูให้ให้ให้คุณพ่อหน่อยอ่าอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายให้โอเค โอ้ขอบคุณค่ะ ถ่ายให้หมดทุกคนบันทึกความจำ เชื่อแล้วว่าใครออก ใครออกนี่จริง สุดยอด กลับเพชรบูรณ์เมื่อไหร่
พรุ่งนี้
ไปโคราชป่ะ
ไม่ไป
พรุ่งนี้ไม่ได้กลับแน่เพราะว่าไม่ไม่วันวันที่ยี่สิบลูกสาววันเกิดลูกไปไม่ได้ เลี้ยงปาร์ตี้เล็กน้อยจ้ะ มีคุณแม่มายืน
โอ้ยเนาะ พี่เซาเมื่อยเนาะ พี่เซาเมื่อยเนาะ
แบบพากันเฮ็ดงานแล้วแล้วแล้วไปกิน
ระวัง
จ้ะ
<laughs> สิได้พันล้าน
เอาสิแล้วกันงวดหน้าแม่หน่อยสิมาที่หกแม่นบ่ แม่นจ้ะ เอาเดี๋ยวนั่งเฮ็ดน้ำ
กินแต่
น้ำยาขนมจีนได้ไปปกติได้ไปพักน้ำกันบ่
อาหารตามสั่งอะไรก็บ่อยาก
ปกติได้พักใกล้ๆกันบ่
บ่อยากคันมากรุงเทพนี่ไปพักบ่อยู่ อ๋อ กินเช้าบ่ไหวคือว่ามันแห้งหลาย อันนี้เช้ามาออก
เฮ็ดจังไดลูกในอนาคตลูกเนาะเลี้ยง
แม่จ้ะนี่ก็เช่าไว้พอทำงานยังมาทำงานจ้ะ เช่าหมื่นกว่าบาทเอ้ยคือหมื่นกว่าบาทเองใจ
ยูทูบไป ยูทูบหา หาแม่หน่อยเลย
จ้ะจ้ะค่าไฟก็บ่หลายบาทค่าไฟก็เดือนละห้าร้อย
ในอนาคตลูกเขามาเรียนมาหยัง
จ้ะค่าน้ำยี่สิบบาทจ้ะ อย่างน้อยก็เขาเป็นเด็กเขาไปที่
สวยมาก น่ารัก น่ารัก <laughs> แล้วก็เรียก ทีมงานบ่เมื่อเฝ้า เอาละค่ะ บรรยากาศ พ่อฮักแม่ฮักก็พากันเมื่อเฝ้าลูก <laughs> จบด้วยคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ